สาอะไรให้ลูกๆกินดีเนี่ย มาลีอยากกินอะไรลูก บอกแม่มา
นี่ไงแพท Bellotta
หืม
Bellotta
เคยแล้วเคยลองแล้ว
ลองดูลองหยิบดู
ไม่
เฮ้ยดูอีกครั้งหนึ่ง
ไม่
ดูอีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็ไม่
ไม่อะไรอ่ะนี่มันสูตรใหม่ดูดีๆ
เฮ้ย เขาบอกว่าไม่เติมเกลือ ไม่ใส่โซเดียมไนไตรท์ แล้วก็ไม่ใส่สารวัตถุกันเสีย
อ๋อ
โอ้
สามไม่
สามไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูว่าจะไม่เหลือหรือเปล่า
โอ้เนาะมันต้องมีอีกไม่หนึ่งแน่ๆเลย
ไป
<laughs> ไป ฟิน ตับมาเร็ว ตับเมียวเมียวเมียวหลงแล้ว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 เมียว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาลิมาเร็วตับมาเร็ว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 
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับ
ตอนนี้เราอยู่กับ Bellotta แล้วค่ะ
ครับผม
สูตรใหม่ พัฒนาด้วย3ไม่ นี่เลย
แกะเลยแกะเลย
อ้าว
อย่าชักช้า
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง
เรา จะเพิ่ม สีไหมหรือเปล่า คือไม่เหลือ
ไม่เหลือ ลบก่อนนี่เลยค่ะ เปิดก่อนเลย อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้เป็น ทูน่าหน้าไข่ ปลาทูน่านะคะดูสิโห หอมไหมลูกหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะคะ
ครับ
ว่า3ไม่เนี่ย ไม่ที่4คือไม่เหลือหรือเปล่า
ใช่ ฟินกินแล้ว
ยังไม่ทันไรเลยนี่เลยค่ะเพื่อนๆ พี่มาลิ
เด็กๆชอบ
พี่มาลิยังมา
ใช่
อ่ะพี่มาลิพี่มาลิอ่ะหลบหลบ โอ้ดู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 คนนั้นดูคนนั้น
น้องต้าบ
ตามบอกแม่หนูของหนูอยู่ไหน
โอ้โหนี่ครับ
กินกันใหญ่เลยอ่ะ
น่าจะไม่เหลือแน่นอนครับนี่ครับ
อ๋อ
ไม่เหลือไปแล้วหนึ่งตัวครับ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ไม่เหลือที่สอง
ไม่เหลือที่สองครับโอ้โห Bellotta นะครับพี่แพท
ค่ะ Bellotta สูตรใหม่นะคะ3ไม่
ครับผม
ก็คือไม่เติมเกลือ
ครับ
ไม่ใส่โซเดียมไนไตรท์ และไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ครับแต่ไม่ใส่วัตถุกันเสียในพี่แพทมีวงเล็บนิดนึง
สามารถ ที่จะ อยู่ได้แค่24ชั่วโมง
ครับ
นะคะคือเราเปิดแล้วถ้าเหลือเก็บเข้าตู้เย็นแต่ว่าก็ไม่เกิน24ชั่วโมงเท่านั้น
ครับผม
นะคะ
อ่ะให้พี่แพทบอกมันมีนี่ด้วยนะพี่แพทคูณ3อะไรครับ
ค่ะก็คือจะเพิ่มการบำรุงคูณ3เลยค่ะ
อ่า
ก็ได้แก่ Taurine ก็คือบำรุงหัวใจ
ครับ อ่า
สายตาแล้วก็ระบบสืบพันธุ์
โอ้โห
นะ Lutein ก็เหมือนกันค่ะบางที Lutein นี่ก็คือบำรุงสายตาเช่นกัน
ครับ
และที่สำคัญคือมีน้ำมันเมล็ดทานตะวัน
ช่วยในเรื่อง
บำรุงขน และบำรุงสมองค่ะ
อ่าโอ้โห รุมกันใหญ่เลยอะ ฟินฟินหนูยังไม่อิ่มอ่ะลูก
<laughs> เอ้า โหมีเสียงด้วยอ่ะ
มีเสียงด้วย
หงำหงำ
<laughs> มีขู่เล็กน้อยบอกว่าฉันกำลังกินอยู่
หงำหงำหงำเลยอ่ะ
อ่า
อ๋อมา
อ่า
พี่นิม
พี่หนิมมาให้พี่หนิมมาอ่ะเติมเติมเติมแม่เติมให้หนิมนี่อ่ะแม่เตรียมให้หนิมแล้ว
ดู อร่อยกันเพลิดเพลิน
แล้วปินไปดมตูดอะไรพี่หนิมเนี่ยจะกินตูดพี่หนิมอ่ะ ฟินฟินต่อแถวเกินไปไหมเนี่ยลูก
หนูมีมารยาทค่ะ
ดูดิครับ ฟิน โอ้เด็กๆกินกันอร่อยเลยครับ
ดูค่ะกระป๋องหนึ่งน่าจะไม่พอ
อ่า
ดูนะคะ
อ่ะพี่แพทเปิดอีกสักกระป๋องหนึ่ง
สีอะไรด
คีรับ
สีชมพ
อ่าสีชมพูเป็นรสอะไร
ู ปลาทูน่านะคะในมีปูอัดค่ะหน้าปูอัด
อ่า
ในเยลลี่
ครับผม อ่ะเปิดเปิด
เรามาดูกันค่ะ
ใช่เพราะว่าเขากำลังกินกันแบบอิ่มหนำสำราญ่
นี
เฮ้ยโอ้โหมีปูอัดอันนี้มีปูอัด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 
โอ้โห มีปูอัดจริงๆด้วย
ควักมาควักมาควักมา
นี่เลย ดูสิ โอ้โห ดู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 
โอ้ปี สะดวกอย่างนี้ใช่ไหมลูก ฟินเนี่ยหูแบบไม่เหลือเลยพี่มะลิก็ไม่เหลือนะพี่แพท
พี่มะลิ ไอ้เหี้ย บอลน่ะมีบอลน่ะ
มีบ่นนะมีบ่นนะ
นี่ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเพิ่มมาเลย4ไม้
โอ้โหไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ เอ้า
ฟิน
ดูนี่ผลงานของชงชง
ให้ฟินนี่โอ้โห
เกลียงไหมคะ
เกลี้ยงเลย
ผลงานของชงชง พี่มะลิอิ่มอันนี้ค่ะ
ฟินต่อโอ้โห คือของฟินนี่คือไม่อิ่มด้วยนะ
ไม่อิ่ม
แต่นี่ครับให้เห็นว่ามันเกลี้ยงจริงนะ
โหเกลี้ยงจริง
เกลี้ยงสุดยอดสุดยอด
ๆไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะพี่แพทเบลลอต้าก็ไปหาซื้อได้เนาะ
ใช่แล้ว
นะมีขายทั่วไปเลยครับ
ใช่ค่ะ Shopee Lazada
ใช่
มีหมดค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ ทั้งหมดมีกี่สูตรพี่แพท
ทั้งหมดนะคะมันจะมี 6สูตรด้วยกัน
ครับผม 6สูตรเลยนะ สูตรอะไรบ้างไอ้ที่เราปวดกระป๋องแรกนี่คือสูตรอะไรสีส้มย้ำอีกทีหนึ่ง
สีส้มนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะ ปลาทูน่าแท้หน้าแซลมอนในเยลลี่ และอันนี้นะคะที่เปิดเมื่อกี้ก็คือปลาทูน่าแท้ หน้าปูอัด
ครับผมแต่มีรสอะไรอีก
ปลาทูน่าแท้หน้ากุ้ง
นากุ้งนะ
ปลาทูน่าแท้หน้าไก่
ครับผม
และนี่ปลาทูน่าแท้อย่างเดียว สุดท้ายก็คือ ปลาทูน่าแท้หน้าไข่ปลาทูน่าในเยลลี่
ทั้งหมดเนี่ยเขาผสมน้ำมันเมล็ดทานตะวันด้วยนะพี่แพทนะครับ
ใช่ค่ะ บำรุงขนและสมอง
ครับผม เกลี้ยงอ่ะ
สามไม่จริงๆ
นี่เดี๋ยวขอรีวิวชามหน่อย
โอ้โหนี่
เกลี้ยงครับบอกเลยเกลี้ยงครับ นี่แล้วฟินครับฟินนี่คือห้าไหม้ไปแล้วฟินนี่จะ
โอ้โห ไม่อิ่ม เห็นไหมคะเพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันได้นะคะรับรองค่ะ
ครับ อร่อยเลย
หลงคำเดียวเหมียวหลงค่ะ
คำเดียวเหมียวหลง
จริงๆเขาบอกว่าให้เก็บภายใน20ชั่วโมงเท่านั้นค่ะอันนี้
ครับ
ไม่ถึง10นาทีเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บ
ถ้าจะ10 นาทีหมดนะ
ดูค่ะ จริงๆว่าจะรอให้คุณฟิล์มกินหมดก่อนนะคะแต่ก็ไม่น่าจะรอไหว
จริงๆเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะแต่ฟินเนี่ยเป็นตัวกันบูดอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ ดูสิคะเกลี้ยงเลยค่ะ
โอเค ครับก็ ถ้าใครอยากให้น้องแมวแบบอร่อยอร่อยแบบนี้นะแล้วก็ มีสุขภาพที่ดี
สุขภาพดี
นะครับรวมถึงอันนี้จริงๆเราเน้นย้ำในเรื่องของความไม่เค็ม
ใช่ค่ะ
เราพยายามจะหาอาหารแมวที่ ลูกๆกินแล้วสุขภาพดีด้วยก็ลองดูเบลลอต้า
ใช่ค่ะ
สูตรเขา3ไม้แต่ของเรานี่ 4-5 ไม้ไปเลยนะ ไม่เหลือไม่อิ่มไม่อิ่มเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามันให้น้อยนะหนึ่งกระป๋องหนึ่งนี่มันกี่กรัมพี่แพท
400 กรัมค่ะ
เยอะนะ
เยอะมาก
เยอะนะแต่ว่าด้วยความที่มันอร่อยอ่ะเด็กๆก็กินนะครับ
มันหอม
ใช่แล้วเขา
ยั่วยวน
มีถึง6รสชาติโอ้โหเวียนกันไปได้เลยไปเวียนได้เลยนะครับคือเขาเป็นปลาทูน่าเนื้อแท้แล้วก็มีท็อปปิ้งข้างหน้า
ใช่ค่ะไปเลือกกันได้เลยใช่ มีท็อปปิ้งแต่ละหน้า
นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูได้เลยนะครับ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ใช่นะครับ
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มยังไม่จบอีกอ่ะโอเค
<laughs> โอเค
ก็ฝากไว้นะครับ
ค่ะ
นะพวกเราก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับโอเค
เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้นะคะใน Shopee หรือ Lazada เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับโอเค
วันนี้นะคะ
ไปแล้ว
แมวจรนอนทาวโฮม
WhiteChocoCats
บ๊ายบาย
ให้ภาพมันฟ้อง บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อิ่มอยู่คนเดียว เคียง เคียง ฟิน หมดแล้วลูก สะบัดตูดไปแล้ว ดูพุงดูพุง